โอเคค่ะ วันนี้ตั้งใจไว้นะคะว่าจะทำกับข้าวจากลูก chickpea นะคะ ก็คือลูก chickpea ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ก็คือจะทำเป็นเมนูฮามัสกับเฟลาเฟ่นะคะ แล้วก็จะทำหมี่กะทิบ้านเราค่ะ จะได้กินกับเครื่องเคียงหลาย ๆ อย่าง โอเคค่ะ ลงมือทำกันเลย Going to mom and dad house today for dinner. I'm gonna cook three menu today. First of all, I have to boil chickpea. เริ่มลงมือทำเฟลาเฟ่ก่อนเลยนะคะ ใช้ระบบตำเอาเพราะว่าเครื่องปั่นแบตหมดค่ะ ต้องตำเอาตำตำก่อน โอเคค่ะ เริ่มทำฮัมมัสกันเลยก็ใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาวไปเลย ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ เฟลาเฟ่สูตรใหม่นะคะ เราจะใส่ใบผักชีฝรั่ง coriander มี onion ก็คือหอมหัวใหญ่ แล้วก็เราจะใส่แอบใส่นี่ซอสหวานนิดนึงพ่อชอบ แล้วก็มีเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็มะนาวค่ะ โอเค ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปทอด Hope it look good. Make it from chickpea. โอเค จะมาลงมือทำหมี่กะทิกันนะคะ ขั้นแรกก็ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ A little bit of oil. This is หมี่กะทิ menu. I'm gonna cook หมี่กะทิ first before I start something else. Onion. After that, we put fish in. ปลาสุกแล้วก็จะใส่กะทิลงไปเลย นิดหน่อย ใส่กะทินิดหน่อยนะ Coconut milk, paprika, red curry pad from Thailand เสร็จแล้วนะคะ ใส่พริกแกงลงไป After that, we put egg in. Onion fry and รสดี from Thailand. This is special sauce from Thailand. เต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยวลงไปหน่อย Make it from bean. A little bit of soy sauce. Okay. And palm sugar.
Last one, salt. Last step, never mix peanut. If you like it, you can put it a lot, or if you don't like, you can put it a little bit. Yay, my หมี่กะทิ is ready. Look good. ตอนนี้ก็เตรียมผักสลัดกินกับหมี่กะทินะคะ I have cucumber and salad. การทำสลัดของเรานะคะ ก็จะใส่เลมอนมะนาวลงไป แล้วก็ใส่เกลือคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ละค่ะ โอเค สลัดผักก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ผักลวกกินกับหมี่กะทิก็เตรียมแล้ว I'm already finished vegetable salad. Two of them eat with this. แล้วก็เอาน้ำเย็นล้างเลย เพราะว่าเส้นจะได้ไม่อืดนะคะ วันนี้จะทำเมนูเพิ่มเติมนะคะ เป็นปีกไก่ทอดนะคะ หมักใส่น้ำปลาเรียบร้อย แล้วก็ใส่นี่น้ำตาลปี๊บนิดนึงค่ะจึ้ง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 เดี๋ยวทอดปีกไก่ทอดก่อนนะคะ Yeah. เย้ถึงบ้านแม่แล้ว เป็นไงคะ สวยไหม นี่ Hello, Rosie.
Rosie's gonna go mad. Oh no.
Hello, Mom.
Hello, sweetie.
What are you doing?
I've someone give me a load of beads, so I'm sorting them out and giving some away and
Mwah,
keeping some.
mwah, I miss you.
God, that dog.
Oop.
Oh, she wants you to put her arm underneath her and tickle her tummy. That's what she likes. She likes that. That's it. That's what she likes. Oh, look at her smiling. Look, she's going, oh,
Ah.
oh, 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 it's
Why is she so cute, Mom?
good. Look at her, look.
Hmm?
She laid on Bomb and put her head on her shoulder and was cuddling her, yeah.
Oh,
Look, she says, raggle my tummy, Bomb, tickle my
Oh, Rosie.
<laughs> Rosie.
tummy. Look at her, look. Oh, there you are.
You're so sweet.
Oh, look.
Oh, Mom. Oh.
Look.
She said, "I love you, Bomb. I missed you."
I know now why Andy love you ฮะ อันนี้เป็นข้างนอกบ้านแม่นะคะ สวยไหมโรซี่ นี่เป็นแบบสไตล์อังกฤษแบบสมัยโบราณเลย นี่ก็จะตกแต่งแบบสไตล์อังกฤษแท้เลยนะคะ อันนี้เป็นเตาอบสมัยโบราณแม่ก็ยังมีอยู่ใช้ได้แม่บอก แล้วก็เป็น นี่ค่ะครัวก็ยังเป็นแบบโบราณนะคะ แล้วก็รูแปลว่าห้องน้ำห้องน้ำแม่ก็จะเป็นแบบเหมือนสมัยโบราณด้วย แต่ว่า นี่ค่ะ ถ้าเป็นสมัยเก่าๆของอังกฤษก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ โอเค พ่อว่างอยู่คนเดียว นี่นะคะ นี่ นี่ค่ะบริเวณหลังบ้าน อันนี้เป็นบ้านของโรซี่ หมาน้อย นี่ <laughs> อันนี้จะเป็น บ้านอีกหลังหนึ่งที่แม่ทำไว้นะคะ แต่ว่าจะทำไว้เป็นแบบเหมือนรับรองแขกแบบเวลามีนักเรียนมาเรียน เพราะว่าแม่เหมือนเป็น มีคอร์สสอนเกี่ยวกับพวก เกี่ยวกับ ก็ไม่ค่อยเข้าใจมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแม่ชอบ เขาเรียกว่าแม่ชอบแบบ Spirit ของ of Angel อะไรอย่างเงี้ย ผักเล็กๆที่แม่ปลูกไว้นะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่แม่สร้างไว้นะคะ อันนี้จะเป็น พวกของที่ระลึกอะไรต่างๆ ที่แม่เก็บไว้ในนั้น ก็จะแม่ชอบมานั่งทำแบบเป็นพวกเป็นจิวเวลรี่ แล้วก็เป็นเทียนไขอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เข้าไป เพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตแม่มานะคะ นี่ค่ะ บริเวณสวนหลังบ้านแม่นี่ปลูกบ้านได้อีกแบบ 4-5 หลังเลยนะคะ เพราะมันใหญ่มากเลย แล้วพ่อก็เป็นคนดูแลสวนทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่พ่อก็จะเป็นคนดูแล ชุบ โอ้ อันนี้เป็นสวนแปลงผักเล็กๆของพ่อนะคะ ก็จะมีทั้งพวก ต้นหอมโรสแมรี่ แล้วก็ ผักอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่เป็นต้นแอปเปิลหลังบ้านของพ่อ เนี่ยค่ะ มีเตาแบบเหมือนเตาผิงสมัยโบราณอยู่ พ่อก็เลย เนี่ยผ่าฟืนเก็บไว้ เพราะว่าหน้าหนาวก็จะเข้ามาแล้ว อันนี้เป็นรถของพ่อนะคะ รถพ่อมีทั้งหมด3คัน ก็จะมีคันนี้ แล้วก็มีคันนี้ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็อยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะบริเวณบ้านพ่อก็ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ตรงนี้น่ารักมากเลย นี่ดอกกุหลาบก็สวย มาที่พ่อปลูกไว้ ขอเตะบอลกับโรซี่ก่อนโรซี่โยโยโรซี่ give me the ball, give me the ball โยอันนี้เป็นหน้าบ้านส่วนหน้าบ้านของแม่นะคะ นี่พ่อก็จะทำที่นั่งไว้ข้างหน้าบ้านสวยๆอันหนึ่งแล้วก็นี่หน้าบ้านนะคะ บ้านแม่จะอยู่ห่างจากในเมืองแค่ขับรถก็ประมาณ 3 นาทีแล้วกัน มันไม่ไกลอะค่ะก็เดี๋ยวออกไปดูนะคะหน้าบ้านแม่ เหมือนจะดูเงียบๆแต่ว่า มันก็ไม่ได้ไกลจากในตัวเมืองนะคะ มันน่าอยู่มากเลยอะค่ะเดี๋ยวนี่ อันนี้เป็นในส่วนของที่แกะเยอะมากเลย นี่หน้าบ้านแม่นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นถนนอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่ตัดเข้าไปที่สวนหลังบ้านพ่อ
Oh, let me cuddle Dad. Oh, Dad. Oh, cuddle him. Oh,
<laughs> หมาตัวนี้มันหึงนะคะ
oh, let me kiss him.
พอมันเห็นพ่อกับแม่กอดกันแล้วมัน
Oh, kiss him.
ไม่ได้มันต้องไปอยู่ตรง กลาง
Wing, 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 wing.
เฮ้ยมันฉลาดมากเลย
Oh, kiss him. Oh, no. She says, oh, no, don't you kiss him. Kiss me.
<laughs>
Let me kiss Dad. Oh. <laughs> Oh.
กลับมาจากทำงานแล้ววุ๊บ <laughs>
Rosie. Hello, puppy.
We hungry, Andy?
Nope.
We wait for you. You don't get any beer, any drink?
Nah, don't worry about it.
Sure? Okay. We eat now, please.
Oh,
Hungry?
God's sake, let me get through the door. I'm not even hungry.
Okay, I'll prepare food now then.
You can have some Prosecco, Andrew.
Okay.
A glass of Prosecco.
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมกับข้าวแล้วนะ แอนดี้กลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวเตรียมกับข้าวไปกินกับแม่เลยค่ะ Yeah, chickpea.
Oh.
Okay.
Mm-hmm.
Everything ready? Wait for that. Prepare. Please.
What about the plates and the knife and forks?
Okay.
Dad's got 'em.
Rosie sat there.
Chickpea, we eat with this sauce. Chickpea with this sauce and chicken with this sauce. And this one with the pasta and vegetable. You have to mix with vegetable and pasta with this. Yeah, that enough, enough. Hold on that. Try first with the sauce.
Some salt.
Yeah, and vegetable on top.
Where you put this there?
On top.
Yeah, on top, like I show you. We eat like this in Thailand. Basically, we have more vegetable and more meat, but here it's difficult to buy. So, okay, sorry, I use my hand. Just a little bit like this. And vegetable on top of it. Any vegetable you like. And put the sauce on top. Like one by one. You got me?
Is that my mum?
That you and eat with chicken and this.
Yeah, put vegetable down there.
Right.
Yeah.
Yeah.
You want some vegetable now?
Yeah, that like me.
Do you pick this up?
You can spoon or your hand, it's fine, Mom.
That'll be done.
Yeah.
Nice sauce.
Mm-mm. Oh, that tastes like.
Is it good? And chicken okay?
Mm-hmm.
Mm-mm. Gorgeous.
Tissues, Mum.
Mm.
Is it okay, Mom?
Mm. It's lovely.
That's my favourite sauce.
Mm.
Andy, look. See?
I'm putting it like this.
No, we eat with this one, not that sort.
Mm. I'm in heaven.
Everything very healthy, Mom, don't worry. <laughs>
Mm.
Is it okay?
It's right.
Got to go and pick some spoons.
What's that for,
Mm. Mm.
Is it okay?
Yeah.
Is something new for you?
Mm-hmm.
Do you ever try like this before?
No, it's nice.
Okay, good.
It's like peanutty.
Mm.
But what they've got, they didn't have any chicken wings at all.
Oh, how is it taste that the chicken wing?
Got Tesco's.
How is it taste like chicken wing?
Yeah.
Andy.
You said you're not hungry.
Yeah.
I'm not hungry.
<laughs> You said you're not hungry. Now you eat everything like. <laughs>
Yes, Mum and Dad, Mum, Andrew and Dad. Me and Bomber have to go out on the street and find a chicken.
I have dessert, Mom, outside.
Dad, look.
Thanks, darling.
Oh, have you finished eating now?
Yeah.
Oh, you sure?
Yeah.
Bless him. I'm trying to get this one little nut off my plate for him.
Oh, Rosie.
Wow, everything's gone. <laughs> If I know you like it, I'm gonna take more.
Look, Dad.
I have a lot at home.
I've never seen Dad eat so much.
Yeah,
Is he, Andrew?
that is a lot.
Both of you.
Mmm, it's beautiful food.
I want you to eat good food, healthy.
Say again?
What's that mean?
Oh, I hope it's on full up. Imlau.
Really good, Mom. What's my name? What's my name?
Jennifer.
<laughs>
Jennifer.